ในประเทศเขาออกไปตลอดชีวิต หรือจะตายด้วย สี่สิบเก้า แผลด้วยน้ำมือของเธอ เธอมีเวลาคิดถึงพระอาทิตย์ตก
อันนี้คือฝีมือก้อนเมฆต่อเองเหรอลูก
ชอบ
มันคืออะไรนะครับ
เลโก้
เลโก้ แล้วทั้งหมดที่หนูสร้างนี่มันคืออะไรลูก ที่
ไม่รู้ก็สร้างไปแบบนั้นแหละ
มาจากความคิดของหนูเองเหรอ ไอเดียของลูกเองเหรอคะ
ใช่
มาสักทีมาร์คโช
ใช่
ว้าว
อยู่ข้างนอกยินดีที่พบเช่นกัน เอาเทเบียเดี๋ยว คิดว่ากราวเดอร์กลุ่มนั้นจะยอมยกบ้านกันให้แค่เพราะว่าเธอไปขอร้อง
ตรงนี้เปิดเปิดปิดได้ด้วย ก็ประตูจะเปิดปิดต้องต้องทำยังไงนะ
ไม่ดีเขาถูกกวาดล้างพวกเขาอาจจะยอม
เปิดรหัส
ต้องใส่รหัส
โอเคแล้วถ้าไม่ยอมล่ะ
อ๋อบนแป้นคอมพิวเตอร์ตรงนี้เหรอ
แต่ต้องนำเข้าไปโจมตีพวกเขา ถ้าเธอเป็นตัวอย่างพี่ชายของเธอ
อ๋อตรงนี้จะมีแป้นคอมพิวเตอร์แล้วมันก็จะสามารถ
พี่ชายของฉัน เลิกหรือพี่ของข้า
เปิดปิดได้ต้องใส่รหัสตรง
ไม่ลองดูหน่อยเหรอ
แม้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นที่เน็กซ่ารู้ว่าคนบนฟ้าสังหารหมู่บ้านกราวเด
นี้ อ๋อ อย่าปิดดิอย่าปิดกล้อง
แล้วก็มีตรงนี้
อร์ไปอีกหนึ่งบ้าน
แล้วมันยังไม่ไหลพอเปิดปุ๊บตรงนี้ก็จะเอาออก
สงคราม มีคนตายมากขึ้น
อืมอ๋อเป็นที่
หยุดการโจมตีได้
อันนี้มอเตอร์ไซค์
หยุดสงครามได้
เป็นที่เก็บมอเตอร์ไซค์เหรอคะ
ใช่ เดี๋ยวจะแกะตรงนี้ออกไม่งั้นมอเตอร์ไซค์จะออกไม่ได้
อืม แล้วเราจะออกยังไง
ดังนั้นขอแกะก่อน ขอแกะไป แล้ว
งั้นลูกก็ต้องสร้างเป็นแบบให้เป็นประตูปิดเปิดได้สิงั้นอ่ะ
รู้สึกดีขึ้นไหม
ใช่ไหม
ขึ้น
ต้องสร้างใหม่ต้องหา
สุดยอดมากเลย
เลโก้ชิ้นส่วนเลโก้อื่นแล้วก็
สองคนเราก็ขอบคุณกันนะ
ทำให้มันเป็นประตูปิดเปิดได้
มีคนร่วมกับนครแห่งแสงมากขึ้นก็เพราะเธอถ้าฉันช่วยได้ก็จะช่วย อะไรนะ
เธอกลับมาทำการที่ศูนย์เครื่องกลแล้วต้องขอบคุณอาลีเราอยากให้เธอทำบางอย่างให้เรา
บอกมาเลยฉันตามหาของบางอย่างมานานมาก
วายหลุดซะได้
ตามหามันโดยใช้เทคโนโลยีการค้นหา
พี่ซี่ไปนั่งต่อตรงนู้นสิลูกไปนั่งต่อตรงนู้น
มันเป็นหนึ่งในเหตุผลที่เรามาที่อาคาเดียก่อน ฉันเชื่อว่าโค้ดของฉันอยู่เวอร์ชันสองอยู่ที่ไหนสักที่ในระบบคอมพิวเตอร์ของพีอาร์ทำไมถึงได้อยากได้มันมีอะไรผิดปกติเหรอ
เราจะไปนั่งต่อดีๆครับ หาชิ้นส่วนแล้วก็นั่งต่อดีๆ
ไม่มีอะไรผิดปกติ
ก็ไม่ได้ว่าอะไร
นั่งต่อเลยแม่ถ่ายไว้อยู่ไม่เป็นไร
แค่พูดเฉยๆรับประกันว่าวิศวะจะไม่ตามหาเวอร์ชันสองเว้นแต่
ตรงนี้มันหลุด
เบเวน
ว่า ได้เลย ฉันจะช่วยพวกคุณเอง แต่ขอบอกนะฉันมั่นใจว่ามี เอไอ
อันนี้ไม่มีแบบนะคะ
แต่ที่จริงตรงนี้ก็ทำได้แบบนี้
ฉันน่าจะรู้มันเป็นเหมือนโปรแกรมที่หยุดการทำงานชั่วคราว
เหรอ
เนี่ยให้มันขึ้นมาแบบเนี้ย
มันไม่เป็นคนที่สร้างมันเสร็จ
หลุดอีกแล้ว
ถ้าเธอผ่านเข้าไปในเมนเฟรมได้
อันนี้ไม่มีแบบนะคะจะเป็น
ฉันก็ค้นหาและดาวน์โหลดโค้ดต้นกำเนิดได้
ก้อนเมฆ จะนำชิ้นส่วน
ฟังดูเข้าท่ามาก
ของเลโก้รูปแบบอื่นต่างๆ แล้วก็เอามาดัดแปลง
แล้วเจอกันที่อีกฝั่ง
เป็นรูปเป็นร่างตามความคิดและก็ไอเดียของก้อนเมฆเองนะคะ
ทำไมไม่บอกความจริงตั้งฉัน
อันนี้จะไม่มีแบบนะคะ
เข้าไป
พอจอห์นเมอร์ฟี่รู้ความจริงแล้วก็เสียเข้าไป
ปิด
จอห์นเมอร์ฟี่ไม่เคยเห็นนครแห่งแสง
โอเค
ก็เป็นการฝึกสมาธินะคะ
กันไว้ดีกว่าแก้จะดีกว่า
แล้วก็
หากวางแผนเราตามภาพ
ข้อดีอีกอย่างก็คือเป็นการเอ่อ
สามารถอัปเกรดจะจบชะตาของโลก
การหลีกเลี่ยงให้เด็กไม่มัวแต่ดู iPad หรือว่าดูโทรศัพท์มากเกินไปนะคะ เป็นชิ้นส่วนเลโก้ของก้อนเมฆมีเยอะมาก เห็น
เพลงของภาพยนตร์
ลูกชอบเล่นก็เลย
หวังว่าจะไม่ต้องใช้
อ่าจะ
ภารกิจอะไร
ซื้อแบบเลโก้ที่เป็นตัวต่อแบบนี้มาให้ลูกเล่นแล้วก็
วางแผนสู่อนาคต เราเป็นอดีตของโจรป่าเลยนะ
เป็นการฝึก
เราสร้างชีวิตขึ้นมาที่นี่
สมาธิ แล้วก็ไอเดีย
พยายามที่จะสร้างสันติสุข
เป็นการเสริมสร้างให้ลูก
กับผู้ที่รู้จักเพียงแค่
ได้มีความคิดหรือว่าออกไอเดียในการ
ใช่แล้ว
ต่อเลโก้ไปเรื่อยๆนะคะ
ก็ไม่ได้ลูกกลับคืนมา
โดยที่ไม่มีแบบแต่ว่าเขาจะเป็นคนคิดเอง
ไปส่งลูกเธอตายสิ
วันนี้จะไม่มีใครตาย
ว่าเขาจะสร้างอะไรตรงไหนจะต่อตรงไหนนะคะ เขาก็จะชอบมา
ไปไม่ได้นะ
อธิบายให้แม่ฟังว่าอันนี้คืออันนี้อันนั้นคืออันนี้อันนั้นอะไรประมาณนี้ค่ะ คุณแม่ก็เลย
เอ๊ะ
อยากถ่ายเก็บไว้
นายหายไปไหนมานี่
ฉันทำม้าหายไป
ที่จริงมันทำฉันหายต่างหากนะ ดีใจที่นายไม่เป็นไร ฉันไม่อยากให้นายไปกับพวกเรา
ตอนนี้ลูกกำลังจะสร้างอะไรครับ
มาเร็วไบรอัน
ประตู
ประตูจะสร้างประตู
มันแต่งงานนี่ ดูแลตัวเองด้วย
ก็
อ่ะช่วยกันหน่อยแล้ว
อ่าเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้า
ทางนี้ทางนี้
ดีนะ
ดูจะให้ไฟดับเนี่ยไฟ
ไปหยิบของตรงนู้นมาด้วย
ไปโน่นไป
เฮ้ยฉันไม่ได้มาร้ายนะ ฉันไม่ได้มาร้าย
ตอบแบบนี้
ฉันไม่ได้มาร้ายจริง
โกหก ข้าเคยเห็นหน้าเจ้า เจ้าร่วมสู้ที่ภูเขานั่น นางเป็นคนบนฟ้า ปืนของนาง ข้าพี่ชายน้องสาวของพวก นักรบที่ท่านผู้บัญชาการส่งมาปกป้องพวกเจ้า
ๆฉันเสียใจกับเรื่องนี้จริงๆ แต่ฉันมาที่นี่เพื่อเตือนพวกนายว่าทหารที่ทำเรื่องแบบนั้นกำลังมุ่งมาที่นี่ พวกเขาต้องการผืนดินนี้ และพวกเขาจะฆ่าทุกๆคนที่นี่เพื่อให้ได้มัน พวกนายต้องออกไปจากที่นี่ เดี๋ยวนี้เลย
นี่เจ้าขู่เราเหรอฮะ
ฉันพยายามจะช่วยนะ
ทำไมเราถึงควรเชื่อเจ้า
เพราะนางช่วยข้าไว้เซเฮ
จะช่วยเกบเรียลไว้อย่างนั้น
อ่ากำลังหาชิ้นส่วนทำประตูไว้ปิดเปิดได้อยู่นะคะ ดูซิว่าจะสร้างได้ไหม จะทำสำเร็จหรือเปล่าหาชิ้นส่วนก่อน
จะไปไหน
พูดก่อนที่ฉันจะโดนเตะหน้าไม่ได้แล้วไง อาการเจ็บปวดเรื้อรังหายในชั่วข้ามคืนได้ยังไง
แต่ข้อมูลบอกว่าเป็นไปแล้ว การเพิ่มระดับของเซโรโทนินกับโดพามีนในเลือดของเรเวนสอดคล้องกันในปริมาณไม่เกินเกณฑ์ ไม่ใช่เรื่องของยาเสพติด คุณผิดหวังนะ
เปล่าเลย ประหลาดใจ
พวกเราต่างขาดอะไร มามากมาย แต่จำคำว่าความหวังไม่ได้ ถึงจะไม่อยู่ต่อหน้าเราก็ตาม
แจ็คสันคุณช่วยไปตรวจคนไข้บราเดอร์ในห้องขังให้หน่อยสิ แล้วก็มารายงานฉันที
ออคเทเวียคงไม่ทำไม่ว่า แต่ถ้าเธอเกลี้ยกล่อมให้พวกเขาอพยพไปไม่ได้
คุณทำทุกอย่างที่ทำได้ไปแล้ว
ไม่ ไม่อย่า ผมปล่อยให้มันเกิดขึ้น การเลือกตั้ง เราได้ไพ่มาเป็นผู้นำ ที่ไม่รู้ชนะ และที่เราทำเพื่อหยุดมัน คือส่งเด็กไป ไปสี่พันห้าร้อย
นี่ คือว่าคุณไม่ทันสังเกต พวกเขาไม่ใช่เด็กอีกแล้ว
คือเธอไปเจอสำคัญ
ค่ะ
ผมพยายามคุยกับเขาแต่อิทธิพลของไพ่แข็งแกร่ง
คงต้องใช้เวลาสักนิดนะคะ
ไม่ใช่ว่าสิ่งที่
ต้องหา ชิ้นส่วนเพื่อทำประตู
ทุกคนก็คิดแบบนั้น
ปิดเปิดได้ เพราะเมื่อกี้ได้สร้างผนังกั้นไว้แล้วเวลา มีภารกิจ ข้างนอกมอเตอร์ไซค์ออกไปไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้น
มันคืออะไร
ต้องสร้างประตูก่อน ตอนนี้ก็ปล่อยให้น้องสร้างไปก่อนนะคะ
มันเรียกว่าความหวัง
เดี๋ยวเราค่อยติดตามกันต่อไปว่าจะสำเร็จไหม ไม่ได้ โอเคนะคะ งั้นเดี๋ยววันนี้พอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวให้น้องสร้างจนเสร็จก่อนแล้วค่อยมา ติดตามความสำเร็จ ว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้คงต้องหา ชิ้นส่วนเลโก้ แล้วก็มาประดิษฐ์ให้เป็นประตูนะคะ สำหรับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนค่ะ